สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ohbigz Channel นั่นเองนะผม แล้ววันนี้ผมมีเกมใหม่จะมาแนะนำกันนั่นเองนะซึ่งบอกได้เลยว่าเพิ่งเปิดมาแบบสดๆร้อนๆนั่นคือเกม Princess Connect ReDive นั่นเองนะฮะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะเป็นแนว JRPG นั่นเองนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าประสบความสำเร็จมากๆ ในญี่ปุ่นนะฮะ ประสบความสำเร็จแค่ไหนอ่ะคือเกมมันปังขนาดที่ว่าเอาไปทำอนิเมะต่อทุกคนแล้วก็กำลังจะมีซีซั่น2ในเร็วๆนี้แล้วด้วยสำหรับอนิเมะนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมารีวิวระบบเกมต่างๆนะผมพร้อมกับโชว์ gameplay คร่าวๆแล้วแน่นอนครับผม channel ของเราเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชาตามล่าหาสาวๆน่ารักน่ารักตัวละครเทพๆกันนั่นเองนะฮะโอเคไม่รอช้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่าครับผมลุย และนี่ก็คือหน้าต่าง interface ต่างๆภายในเกมนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนตัวนี้ไม่ใช่ตัวอวยผมนี่เลยครับผมน้องเปโกลีนนะฮะตัวอวยของผมนั่นเองน่ารักจริงๆนะฮะบอกได้เลยว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัว starter ตัวแจกด้วยนะโดยเจ้าเกมนี้เนี่ยธีมของเราก็คือเราจะเป็นผู้กล้าที่หลุดเข้ามาในโลกแฟนตาซีนะผมแล้วมีแบบสาวๆเยอะแยะมากมายสิ่งที่เราต้องทำคือรวบรวมตัวละครครับผมสร้างทีมที่แข็งแกร่งนะเพื่อไปตะลุย dungeon ต่างๆสร้างกิลด์สร้างพันธมิตรนู่นนี่นั่นนะฮะออกต่อสู้กับตัวร้ายภายในเกมแล้วก็กับผู้เล่นอื่นๆด้วยซึ่งบอกได้เลยว่าตัวละครเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะฮะอันนี้คือตัวที่ผมมีอยู่ผมพาไปดู gameplay ก่อนดีกว่ามาเราไปที่ quest หลักนะครับผมแล้วก็มันจะพาเข้าสู่ด่านต่างๆ เนี่ยก็คือเราตะลุยไปเรื่อยๆนะผมมีทั้งโหมด normal แล้วก็โหมด hard เดี๋ยวผมพาไปตะลุยสักด่านก่อนละกันด่านนี้ปุ๊บแล้วก็กดเข้าไปเลยครับผมกดท้าทายนะฮะแล้วก็เราสามารถจัดทีมลงไปได้ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี position ของมันอยู่เป็นทับหน้าทับกลางตัว support อยู่หลังอะไรประมาณนี้นะฮะเมื่อเราได้ทีมที่พร้อมเนี่ยเราก็กดเริ่ม battle เลยไปครับผม go go นะโอ้บอกได้เลยว่าเกมนี้น่ารักมากๆทุกคน เดี๋ยวผมกดไอ้นี้ออกก่อน กินข้าวปั้นซะแล้วยังไม่ทันสู้เลยโดยเจ้าเกมนี้เนี่ยจะมีทั้งระบบ auto ไว้สำหรับคนที่แบบอยากทำงานไปด้วยเล่นไปด้วยสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาแต่อยากฟาร์มไปด้วยนะฮะแล้วก็มีโหมดเร่ง speed ด้วยสำหรับใครที่แบบรีบอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วพอเราสู้ไปเรื่อยๆเนี่ยพอเกจฟ้าเต็มเนี่ยเราสามารถกด skill ได้นี่ทุกคนคอยดูนะผมกดตัวอวยก่อนเลยมา นี่ มี cutscene ด้วยนะฮะโอ้ย น่ารักมาก นี่ รัวๆครับผม ไอตัวนี้ตัว support อะไรประมาณนี้แล้วก็นักเวท เป็นไงทุกคนน่ารักไหม นี่ขนาดเป็นตัวละครที่แบบยังไม่โหดนะทุกคนนี่ผมกด auto เลยแล้วกันยังมี skill ที่แบบอลังการกว่านี้น่ารักกว่านี้อีก อย่างเพลินบอกได้เลยนะฮะนี่ผ่านแล้ว อะไรประมาณนี้เลยนะฮะหลังจากเราผ่านเนี่ยเราก็จะได้ทั้ง EXP ระดับความสนิทสนมตัวละครแล้วก็ได้พวก item ต่างๆอะไรประมาณนี้ มาแล้วก็ด่านไหนก็ตามที่เราเคยลงซ้ำไปแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ตั๋วกวาดล้างได้เลยครับผมก็คือใช้ตั๋วเนี่ยของผมมีอยู่ตอนนี้100ใบ ผมกดใช้ตั๋ว5ใบก็คือมันจะผ่านด่านให้เรา5ครั้งเลยเดี๋ยวลองกดดูปุ๊บใช้ stamina 40ลุย อะไรประมาณนี้นะเห็นปะ รวดเร็วนะฮะ นี่แล้วมันก็จะสรุปมาให้ว่า EXP ได้เท่าไหร่ mana ได้เท่าไหร่ item ได้อะไรบ้างนะฮะก็ประมาณนี้เลยครับผมคร่าวๆนะฮะแล้วก็สำหรับเกมนี้เนี่ยจะใช้พลังงานเป็นค่า Energy Stamina นะฮะของผมนี่แม่งกดรับเกินมาเยอะเลยตอนนี้มี900กว่า Stamina เดี๋ยวก็ต้องมานั่งลงใช้ให้หมดเนี่ยเกมมันก็ค่อยๆผ่านด่านไปเรื่อยๆนะผมซึ่งบอกได้เลยว่ามันไม่ได้มีแค่เนื้อเรื่องหลักนี่กดเข้าไปนี้นะฮะมันจะมีพวก dungeon ประจำวันดันเอาไว้ฟาร์มค่าประสบการณ์ดันเอาไว้ฟาร์มเงินต่างๆแล้วยิ่งเรายิ่งเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆปลดล็อกโหมดต่างๆมาเรื่อยๆนะฮะอันนี้เป็นโหมดคล้ายๆ100ชั้นอ่ะอันนี้เป็นโหมด PVP นู่นนี่นั่นต่างๆแล้วก็ในส่วนของตัวละครเนี่ยเราจะต้องทำการสุ่มกาชาหาตัวละครมานั่นเองนะฮะและนี่คือตัวละครที่ผมมีอยู่ซึ่งบอกได้เลยว่าแต่ละตัวเนี่ยคือแบบงานดีมากทุกคนมีความน่ารักมีความละมุนนะฮะนี่ตัวอวยผมน้องเปโกลีนนะฮะนี่โปรไฟล์นะฮะมีส่วนสูงน้ำหนักคือเกมนี้ละเอียดมากทุกคนคนที่เล่นเนี่ยเหมือนแบบเราได้รู้จักกับตัวละครนั้นจริงๆได้แบบมีความสัมพันธ์กับตัวละครนั้นจริงๆอ่ะตัวละครแต่ละตัวเนี่ยบอกได้เลยว่างานภาคโคตรดีทุกคน
おいっす。私の名前はお腹ペコペコのペコリーヌです。
อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็สามารถดูแบบนี่เป็นรูปเต็มได้แบบขยายก็ได้นะฮะโอ้โหน่ารักมากทุกคน แล้ว artwork เกมนี้บอกได้เลยว่าสุดๆนะฮะ คือมันมีเป็นอนิเมะทุกคน และตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเราก็สามารถอัพเลเวลได้นะผม ไอตัวละครตัวนี้ของผมเลเวลตันและ skill ก็สามารถอัพได้อิสระเลย ยิ่งอัพก็จะยิ่งตีแรงขึ้นมี passive skill แล้วเราก็สามารถเพิ่มดาวให้กับตัวละครได้ โดยการเพิ่มดาวเนี่ยเราจะต้องใช้เศษจิ๊กซอว์ชิ้นส่วนของตัวละคร ซึ่งได้จากการสุ่มกาชาได้ตัวซ้ำนี่แหละมาเพื่อปลดล็อกดาวนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเมื่อเราสะสมจนครบเนี่ยตัวละครเราสามารถอัพ rank เพิ่มได้ แล้วก็ใครที่ไม่รู้ว่าจะใส่อาวุธอะไรอัพตัวละครยังไงเนี่ยเกมนี้มีปุ่มเพิ่มพลังให้ครับผมโดยกดปุ๊บนี่ มันจะคำนวณมาให้เลยว่าวิธีที่เราจะทำการเพิ่มพลังตัวละคร ไม่ว่าจะเป็น item หรือว่า EXP เนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง มันก็จะสรุปมาให้เลยใช้ mana 3,000 ใช้อุปกรณ์ใบ craft อะไรบ้างกดตกลงเลยปุ๊บ เนี่ยเห็นปะมันก็อัพตัวละครให้เราเสร็จสรรพเลยนี่ตอนนี้ผมสามารถเพิ่ม rank ได้แล้วนี่หว่า จัดไปครับผมลุย นี่เอาเรื่องนะน้องเปโกลีนผมเรียบร้อยครับผมเป็น rank 3แล้วนะฮะสวยงามเนี่ยอะไรประมาณนี้ครับผมบอกได้เลยว่าเกมนี้ไม่ยากนะฮะนอกจากจะมีเกมให้เล่นนอกจากมีตัวละครให้สะสมเรายังมีเนื้อเรื่องด้วยทุกคนซึ่งบอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยเล่นไปเนี่ยเหมือนดูอนิเมะไปเลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูสักคร่าวๆสักนิดสักหน่อยละกันอย่างที่บอกนะฮะว่าเกมนี้เนี่ยมันมีเป็นอนิเมะด้วยซึ่งบอกได้เลยว่าอนิเมะทำโคตรดีทุกคนดีแบบดีมากอ่ะ มาแล้วนะฮะ แล้วคือมันมีให้ชมแบบนี้เรื่อยๆทุกคนระหว่างเราเล่นนะฮะ เฮ้ย มาถึงก็ฉากอย่างนี้เลยทุกคนนี่น้องเปโกลีนผม เนี่ย ภาพคือแบบอนิเมะคุณภาพเรื่องหนึ่งเลยอะทุกคน โอ้ย เอาวะเจอตัวอะไร โอ้ยมาแล้วโกเลม โอ้ย อะไรประมาณนี้นะฮะ
やっちゃいますよ。
สู้เขาน้องเปโกลินนี่ เอาเรื่องนะ น่ารักไหมทุกคน โอ้ยท้องร้อง
お腹ペコペコ。
จุดเด่นของน้องเปโกลีนเนี่ยก็คือน้องจะหิวตลอดเวลาเลยนะฮะ ก็อะไรประมาณนี้เลยนะฮะแม้แต่แบบ cutscene สั้นๆอ่ะมันก็มีอนิเมะให้ดูอ่ะแล้วก็มาโหมดต่อไปอันนี้เป็น guild house ครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูนี่เลยนะฮะเป็นโหมดที่คล้ายๆเหมือนเราเลี้ยงทามากอตนะทุกคนเป็นโหมดที่น้องๆเนี่ยจะอยู่ร่วมกันในบ้านของเราแล้วเราก็สามารถตกแต่งบ้านได้อิสระเลยนะฮะนี่กดที่วิวกดที่ร้านค้าเนี่ยเราจะซื้ออะไรมาตกแต่งบ้านก็ได้แล้วเราก็สามารถมากดรับ item ต่างๆที่มันค่อยๆสร้างระหว่างที่เราไม่อยู่หน้าจอได้นะฮะนี่กดรับเลยปุ๊บจริงๆมันมีปุ่มกดรับทั้งหมดนี่หว่าอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วพอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีชั้น2ด้วยนะลองนึกภาพตอนที่แบบตัวละครเราเยอะๆมีสาวๆเต็มไปหมดสามารถตกแต่งบ้านแบบน่ารักน่ารักแล้วก็สามารถไปเยี่ยมบ้านคนอื่นได้ด้วยไหนลองไปสุ่มเยี่ยมบ้านคนอื่นสักบ้านดูสิ นี่ทุกคนนี่เป็นบ้านของยูกิกี้นะครับผมอันนี้คือสุ่มเยี่ยมนะฮะใครก็ไม่รู้แต่บ้านนี้เอาเรื่องอุ้ยน้องเปโกลีนกำลังซัดข้าวปั้นอยู่เลยทุกคนเปโกลีนถูกใจสิ่งนี้นะฮะข้าวปั้นเป็นกระบุงเชียวแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าหลักอีกครั้งนะฮะหน้าหลักเนี่ยเราก็สามารถพูดคุยกับน้องๆได้มีคำแปลด้วยแล้วบอกได้เลยว่าบทหรือว่าคำแปลภาษาไทยของเกมนี้เนี่ยโคตรดีทุกคนอ่านเหมือนดูอนิเมะเรื่องนึงเลยอะใช้ได้เลยแหละสำหรับใครที่ชอบแบบแนว waifu แนวแบบสะสมตัวละครสาวๆน่ารักน่ารักกันนะโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ผมสำหรับเกม Princess Connect นะฮะมาทุกคนมาถึงช่วง peak ของคลิปนี้กันแล้วเว้ยก็คือช่วงตามล่าน้องๆนั่นเองนะฮะมาตู้กาชาครับผมช่วงนี้มันมีตู้เพิ่ม rate pick up ของตัวจุนนั่นเองนะฮะโอ้โหแต่จุนแม่งเป็นชุดเกราะทุกคนเนี่ยข้อมูลตัวละครน้องไม่น่ารักเลยไม่ใช่ไม่น่ารักสิมันไม่เห็นหน้าใส่เกราะตั้งตัวยันหัวแต่น้องน่าจะเก่งอยู่เป็นตัวละคร3ดาวนะฮะแต่ตัวละคร3ดาวเนี่ยคือตัวละครคล้ายๆแบบระดับ SSR นี่ไงทุกคนตัวละคร3ดาวมีโอกาสออก 2.5% 2 ดาวมีโอกาส 18% แล้วก็1ดาวก็คือตัวเกลือ ผมว่าจะไม่สุ่มตู้นี้ว่ะผมไม่ได้อยากได้ตัวละครจุนอ่ะเดี๋ยวสุ่มของฟรีไปก่อนละกัน10ครั้งอันนี้ของฟรีนะของฟรีประจำวัน อันนี้ไม่มีอะไรไม่มีแม้กระทั่ง cutscene ทุกคนแต่ว่าถ้าสุ่มแบบแพลตินัมเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี cutscene ให้เราดูมาเดี๋ยวผมกดไปก่อนโดยวันนี้เนี่ยผมเตรียมมา 8,700 กว่าเพชรนั่นเองนะฮะถ้าตีเป็นเงินจริงๆเนี่ยก็คือเกือบประมาณ 3,000 บาทอ่ะบอกได้เลยว่าต้องได้ตัวละครน่ารักน่ารัก3ดาวบ้างล่ะวันนี้นะไม่รอช้าครับผมทุกคน10 ครั้ง 1,500 เพชรกดอ่านแล้วนะลุยครับผม มามีเอ้ย คืออะไรคืออะไรคืออะไรทุกคนมี cutscene ด้วย
増えますよ。
ยังไงสิ โอ้โหมีสีทอง สีทองก็คือ2ดาวป่ะเท่าที่ผมจำได้ อ๋อแล้วตัวละครอะไรก็ตามที่เราเคยมีแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นผลึกเทพธิดานะฮะอันนี้ตัวซ้ำ
君となら
อันนี้ก็ซ้ำ
一緒に。
みんなでワイワイするより。
หุ้ยสีทองมีมิแล้วตัวละครเกมนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่แนวออกแบบเซ็กซี่ไปซะทั้งหมดอะทุกคนมันจะออกแบบน่ารักน่ารักนะมีหลายสไตล์อะว่าง่ายๆคือผมเนี่ยไม่ชอบตัวละครแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เว้ยผมก็จะชอบแนวแบบน่ารักน่ารักแบบแนวน้องเปโกลีนอะ ก็เรียกได้ว่ามีหลาย
私、
type ให้สำหรับหลายๆสไตล์ที่ทุกคนชอบนะ
よかったら。
โอ้ยนี่ซ้ำมารัวๆเลยเนโกะน้องมีมี่นะครับผมเริ่มรัวและเริ่มซ้ำรัวๆแล้ว
最高の笑いをお届けするべや。
โอ้โหไม่มีตัว rare ออกเลยทุกคนอยากได้3ดาวทุกคนสามารถไหมโอเคมาทุกคนสุ่มรอบต่อไป3ดาวมีโอกาสออก 2% ลุยครับผมวันนี้เราต้องได้เห็นเอฟเฟกต์ของตัวละคร3ดาวแล้ววะมาจัดไปฮะ cutscene เหมือนเดิมเลย
増えますよ。
cutscene เหมือนเดิมเป๊ะ โอ้โห2ดาว2ตัวนะผมรอบนี้ โอ้โห รัวๆเลยยังไม่เจอน้องตัวอวยเท่าไหร่โอ้ชิโนบุสาวเงียบนะผมโหแต่ถือเคียวดูไม่น่าคบหาเลยว่ะชิโนบุ
呼んでくれてありがとう。
โอ้เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย
見せてあげるわ。
<laughs> อะไรวะเนี่ยทุกคนน้องนะฮะไอตัวนี้ถือว่าเป็นสาวๆ Princess Connect อีกหนึ่งตัวหรือเปล่าวะน้องลามะนะผมเป็นตัวอัปปาก้ามาเลยแม่งเอ้ยแต่ก็น่ารักดีน่ารักดีนะน่ารักดี โยริ โอ้โหซ้ำอย่างรัวตัวนี้ก็ซ้ำ เรียบร้อยครับผมมาไปต่อครับผมไม่หยุดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเปิดจนกว่ามันจะได้ cutscene พิเศษพิเศษนี่แหละโอ้โห
素敵な仲間が増えますよ。
รอบนี้เหมือนเดิมว่ะ รอบนี้เหมือนเดิมว่ะทุกคน โอ้โหไม่มีอะไร ผมกดข้ามไปเลยแล้วกันนะลองดูปึ๊บ โอ้โหไม่มีอะไรโอ้ยได้ลามะมาอีกตัวหนึ่งแล้วทุกคนน้องลามะนะฮะมาเปิดอีกครั้งเลยลุย มันต้องได้บ้างสิวะทุกคน 2% เพื่อนโอ้โห
素敵な仲間が増えます。
เหงื่อเริ่มออก <laughs> บอกเลยว่าเหงื่อเริ่มออก เฮ้ยโอ้ตัวสีทอง ทอง3ใบ
ところ。
อ๋อทุกคนออกมาตั้งหลักข้างหน้าก่อนนี่น่าจะเกือบรอบสุดท้ายแล้วนะไหนผมเปิดตู้ pick up ดีกว่าทุกคนเปิดตู้ pick up สักครั้งน้องจุนก็ได้จังหวะนี้นะฮะอย่างน้อยๆออกมาเป็นตัว3ดาวมันก็ได้เพื่อนมาไปครับผม10ครั้งปฏิบัติลุย เฮ้ยทุกคนมีสีลุง มีสีลุงมีสีลุงทุกคน ยังไงสิ เฮ้ยมาว่ะ มาว่ะทุกคน
お客さん、
นี่ตัวใหม่ด้วยปะ
私に目をつけるとはお目が高い。
ชิโอริตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคนสีลุงจะคือตัวอะไรนะฮะ3ดาวตัวอะไรอย่าบอกนะว่าน้องจุนน่ะแต่น้องจุนก็ได้แหละ
頑張ります。
ไอตัวนี้ซ้ำ โอ้ยน้องน่ารักนะฮะ น่าจะใกล้ถึงสีลุงแล้วทุกคน น่าจะใกล้แล้ว ยูคาริ เอาแล้วทุกคน เรียกคุณครูงั้นเหรออุ้ยมี cutscene ด้วยทุกคนมีอนิเมะดูด้วย
たまたま転んじゃっただけなのよ。普段のしっかりしているんだから。
อีโอตัว3ดาวครับผมโอ้โหอย่างสะหึมคือรือนะฮะเหมือนมี3หัวเลยก็ถือว่าดีครับผมถือว่าดีอย่างน้อยๆได้ตัวละคร3ดาวมานะฮะไม่เกลือรอบนี้ไม่เกลือตู้ของจุนแต่สุ่มไม่ได้จุนนะฮะได้3ดาวตัวอื่นมาไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ได้อยู่โอเคหูยแบบมีกรอบพงกรอบเพชรแหมวิ่งวับเลยนะตัวละคร3ดาวโอเคเมื่อกี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของเราแล้วนะเพราะว่าถ้าจะสุ่มอีกทีเนี่ยเพชรเราไม่พอ 1,500 แล้วเดี๋ยวมาดูตัวละครก่อนดีกว่าโอ้นี่ทุกคนเต็มไปหมดเลยนี่แล้วตัว3ดาวที่เราเพิ่งได้มาตัวนี้เลย หุยหน้าตาดูแบบดุดันใช้ได้เลยนะทุกคนเอาเรื่องอยู่ มีกดเพิ่มแรงเลยปึ๊บ จัดไป สวยงามครับผมโอเคครับผมก็ราวๆประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับเกม Princess Connect ReDive นั่นเองนะฮะใครที่ชอบแนวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะผมว่าห้ามพลาดนะฮะยังไงก็ถ้าใครสนใจอยากโหลดเกมนี้มาลองเล่นกันเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะผมก็หวังว่าทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้รับสาระประโยชน์นะผมได้เห็น gameplay คร่าวๆนะฮะยังไงก็ถ้าชอบฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ Subscribe Channel ของ Ohbigz กันด้วยแล้วกันนะผมเพื่อติดตามการรีวิวเกมต่อๆไปไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ๆหรือว่าการสุ่มกาชาตัวละครอะไรแบบนี้อีกแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ผม Ohbigz ขอตัวลากันไปก่อนไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปแล้วผมบ๊ายบายพี่โอ้น้องไปโกลีนโคตรน่ารักนะไปแล้วผม